ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ไพ่สำรับใหม่มานะคะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะ ก็เลยจะมาลองแกะกันดูนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะเราไม่อยากให้กล่องไพ่ขาด นี่แค่ตัดนี้ก็ ออกได้แล้ว ชุดนี้รู้สึกจะเป็นไพ่ Oracle นะคะ วิเยอะมากเลยอะ ประมาณว่ามี74ใบนะคะแต่ ดูสิ ไพ่หนามาก มาดูไพ่กัน ก็ กระดาษโอเคเลยนะคะเป็นแบบเคลือบมัน ผลงานหน้ารูปก็ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปอีกแบบ ก็เวลาเราได้ไพ่สำรับใหม่มานะคะก็แนะนำว่าให้เรานะค่อยๆดูไพ่แบบนี้ค่ะ จับเขาแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาเขานะคะไปทีละใบทีละใบเนาะ อันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเหมือนแบบ เราจะเปลี่ยนให้ดูด้วยนะคะพอสมมุติเราพิจารณาเขาครบหมดแล้วใช่ไหมเราก็ สมมติเราพิจารณาครบหมดแล้วนะคะก็ให้ลองเอาไพ่เนี่ยค่ะกรีดออกมานะคะ แล้วก็ ไว้ตรงตำแหน่งของหัวใจของเรานะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะคะจับ แล้วก็สัมผัสเขาให้ทั่วนะคะรับรู้ถึงความรู้สึกของไพ่แต่ละใบนะคะจากนั้นก็ให้เราอธิษฐานจิตแล้วก็สื่อสารกับเขาค่ะคุยกับไพ่นะคะด้วยหัวใจของคุณค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เรามาดูดวงกันด้วยไพ่สำรับนี้กันนะคะทุกคน ขอให้สวรรค์ประทานพรค่ะ ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ